KruJazzGameTV.
ชิบหายแล้วเจอศัตรูในที่มืด คุณไม่คิดจะประดิษฐ์ค้อนเลยครับ
เออไม่มีโคฮะไม่มีถ่านครับ ผมเป็นคนไม่เอาถ่านนั่นเองนะฮะ
เออครับ
เย่ เย่
แย่
เย่ เย่
หมอนเบาวะ
อะไรก็ดูน่ากลัวไปหมดในโลก Starbound นะครับ
ไอ้โดนเลย
นั่นมันคือเย็ดเค ไม่ใช่
เอ้ยถ่านไม่ใช่ละ
เหล็ก
ขึ้นมายิง
เมื่อกี้คือลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับ
ขึ้นไม่ได้ อ่ะทีเนี้ย สูงใหม่
แล้วก็เตี้ยเท่าเดิม
เย้นั่นมัน ปิกาจู
พุ่งใส่เลย
ปิกาจูอย่าทำร้ายเราปิกาจู
พุ่งใส่เลย ผมว่าคุณทำบ้านกับดินก็ได้นะผมว่า
มันดูยากจนเกินไปใช่ไหม
อันนี้ทำอะไรครับโอ้ที่นอน พัดซบ นี่มันเกม Survival หรือคุณตั้งแคมป์เฉยๆ
ใจเย็นผมกำลังเที่ยวรอบโลกอยู่มันเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่
เลอของแค่นี้เที่ยวรอบโลก
ใช่
หาเรื่องตายชัดๆ
เอาไม่เห็นเหรอตอนนี้ผมก็มีอาวุธที่ดีกว่าอาวุธเริ่มต้นแล้วนะเว้ย
มันก็แค่ค้อนดีเลย
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอีซันนี่ ชัดเจนแม่งเสียงนั้นมันเฮียสัส
เออผมเชื่อคนดูเขาไม่อยากรู้ถึงเรื่องนี้
สวัสดีด้วยนะครับ
เออ
สวัสดีครับผมลืมบอกว่าผมคือ
ตัวประกอบ A เนี่ย
ครับผมตามนั้นนะครับ
อ้าวขวานอีกแล้ว
อุ้ยวิ่งแรงวิ่งแรง
แต่น่าจะสั้นกว่า
วิ่งแรงวิ่งแรง แล้วมีสวิง3 เป็นอาวุธสั้น
วิ่งแรงนี่คือหมายถึงว่าหวดใช่ไหม
วิ่งมันเร็วดี
อ๋อจังหวะสวิงดีนะครับ
ใช่ใช่เอวพิ้วเอวพิ้ว แม่
แต่เรื่องเหี้ยๆนะมึงถนัดจริงๆเลย
นี่ไงนี่ไงโอ้โหอันนี้มัน
ขวานนี่ช็อตต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
อันเดียวใช่ไหม ใส่สองทางเอ้ยอันนี้มันอาวุธหลักนี่หว่า ทำไม่ได้เซ็ง two hand นี่ two hand ได้ โอ้สองข้างเลย ได้ปะวะ
เอาแล้วเราจะทำให้เราถืออาวุธยังไง นั่นไงเมื่อกี้
มันถือได้อันเดียว อ๋ออีกอันหนึ่งแม่งเป็นโล่นี่หว่าแม่งลืม
ไม่มันก็อยู่มือขวานั่นไงคุณก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาไง
ใช่อ่ะ
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่อ่ะ
ใช่
ซ้ายขวา
ซ้าย เออจะ
เห็นยัง
ไม่
คลิกขวาดิ เอ้า
ไม่อาวุธชนิดหนึ่งมันบางทีมันมีแบบเอฟเฟกต์ไง ฟันได้สองอย่าง
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อนั่นก็ถืออาวุธธรรมดาต้องกดคลิกขวาได้เลยไม่ต้องเข้าตรงนั้น
เจอรันโบ
ที่นี่มันมืดช้าหน่อย
ขวานี่ดูเป็น
หุ่นยนต์อีกแล้วเหรอ
เปียบ
ไอ้เหี้ย
เปียบ เปียบ
เออสู้มัน เดี๋ยวดูดิข้างบนน่ะ
ครับ
โคตรเกรียน เย็ด มีวิธีการอย่างนี้ด้วยนะ ฟันแม่งก็ไม่เข้าดังเก้งเก้ง
<laughs>
อ้าวยังไม่ตาย
เหี้ย
โอ
เอ้รู้สึกภูมิใจโอ้ได้ทอง
ได้ทองตั้ง5 เม็ดนะฮะ
5 ก้อนฮะ
อ้าว สีมันเหมือนฮอนก็เลยเรียกเม็ด
ตอนนี้ที่ใช่มันอยู่ในอารีนาไหม
เฮ้ยไฟสวย ขอนะ เหี้ยมืดเลย
ขโมยครับ จอเอาจอไหมครับเนี่ยยึดนี่เป็นบ้านเลยเว้ย
บ้านเลย
เออยึดนี่เป็นบ้านเลย
อยู่ไกลเนี่ย มันอยู่ไกลเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
ค่อยมาทีหลังไปสำรวจต่อ
มันควรจะยึดไปเลยเป็นบ้านเลยนะ
เฮ้ยอะไรข้างล่างเมื่อกี้ เนี่ยมีไอ้รูปร่างแบบนี้อยู่ข้างล่างด้วย
จริงๆก็มองเห็นแล้ว โลกนี้แม่งไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวผ่านแน่ จะผ่านแล้ว
โอ้ เออคุณผ่าน
ตัดไม้อย่างครับไม่งั้นขุดไม่ได้
ฟังดีๆครับมีเสียงเจ็บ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 
ซื้ออะไรครับ
อ๋อสื่อถึงการแบบว่าเรามือตบกันมันดังเจ็บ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 
เออได้ตั้ง8 อัน
เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย
มันดี ขอบอกไว้ก่อนผมอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็ได้เพราะว่า
โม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 อาโม
ลุยต่อนะ
ช่วยสอนผมหลายๆเรื่องหน่อย
ว่าเราเคยมาสำรวจแล้วนะ
อย่าเพิ่งโม้ตอนนี้
อ้าวปิกาจูนายอีกแล้วเหรอโอ้ปิกาจูไปทำอะไรนี้
โอ้ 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 damage แม่งแรงจัง ไอ้เชี่ย
นี่กระจูอะไรหน้าตา
เด็กมันโอ้โอ้โอ้
ร้องเป็นหมาเสียงหลงไม่ได้ ร้องเหมือนหมาเสียงหลงเลยนะ
แม่ง damage แรงที่มา
แสดงว่ามัน damage ไม่เบาครับ
ใช่ครับ damage โอ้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 เจ็บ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 
ใช่ครับค่อนข้างจะกระโดดสูง
กูเพิ่งรู้ว่าการปลูกพืชแม่งก็ได้เงินด้วยนะฮะ
ได้ดีครับ
มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ ไปตายซะ
เราทำการฝังได้ด้วยเหรอ
ฝังแม่ง โคตรเกรียนเลย
สองตัวด้วยโอ้ย
โอ้ยตกใจจัด ใจเย็นพี่ใจเย็น
สามตัว
แม่ง กูสารขึ้นขังพวกมึงโอ้มาจากไหนวะเนี่ย
สี่ตัว
อยู่ที่มืดแล้วมึงเกิดใช่ไหมมึงเป็นไม้ครับ
เฮ้ย
เสียงหลงเสียงหลงยี่เสียงหายครับ
มึงเป็นไม้ครับใช่ไหม ผมคงจะต้องส่องไฟฉายแล้วแหละ
นี่มันต้นซากุระ ผมคิดถึงบ้านเกิดจังเลย
นั่นพุ่งมาใส่แล้ว ชัวร์ป้าบมันอันตราย นั่นน่ะ
โอ้แบบช้าเลยนะ
คุณจะตายแล้วคุณจะตายแล้ว
ผมให้ดูชื่อสักหน่อยนะ
มันสร้างคอนโดอยู่อีกแล้ว กูรักซึ่งคนแบบนี้จริงๆ
เอ้ามันก็ทำให้เราอยู่รอดนะ
โอ้โหมันอยู่รอดแบบไหนของมึงวะ เกม Survival มันควรจะมีบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่ไงตอนกลางคืนไงตอนกลางคืนมันหลับไง ก็ตอนกลางคืนเนี่ยเห็นไหมพระจันทร์เนี่ยโห
เก ม Survival มันควรจะมีบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่ก็บ้านผมไง
บ้านจำลอง
ก็ล่อพกเตียงไปไหนมาไหนทุกที่เนี่ยนะ
การพกเตียงมันก็ดีนะจ๊ะ
เวลาลงดันเจียนอะไรเงี้ยโอ้โหผ่าน
ขุดปุ๊บไอ้นั่นโผล่ขึ้นมา
จะลองกรีดให้ดู
ไม่เชื่อครับ
การสร้าง อยากรู้สภาพหน้าตาของโคมันเป็นยังไง
ตอนนี้ อุณหภูมิเริ่มลดลงนะฮะ โอ้เมื่อกี้ ยามใหญ่เลยนะฮะ
จาม
อ๋อ
รู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์นี้คงจะตายแน่นอนนะ
แล้วเนี่ย มาเป็นหวัดใส่หน้าผมอีกไม่เอาครับ ผมนิ่งหาย
ไม่ ผมเล่นเฉย
ผมนิ่งหาย ไปห่างๆ
งั้นแสดงว่าผมติดคุณมาแน่นอนเลยนะเมื่อกี้
อ้าวไม่ใช่มอนนี่หว่าฟันทำไมวะ
ไม่ใช่มอนแล้วมันเป็นตัวอะไรมันก็มอนไม่ใช่เหรอ
มันไม่โจมตีเรา
ก็บอกว่ามันไม่ใช่ศัตรูดีครับ
โอเคครับ
สวยงาม
มันคือมอนครับแต่ว่ามันไม่ใช่ศัตรูว้า
นั่นน่ะศัตรู
วว้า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 
<laughs> ตีเราเลยเหรอ
ตีอะไร
วว้าวว้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
เกือบตาย
ต้องโดดลงไปข้างล่างนะ รอแป๊บ
เปล่า ฆ่ามันได้พอดีเมื่อกี้
นอนในน้ำเนี่ยนะ
เสียวเจอพื้นที่หายไอ้เจอพิษ
อะไรอ่ะอะไรหมุนตุ้มๆคือ
เนี่ย อันนี้เจอพิษแน่เลย
ว่าแดกผ้าพันแผลไปเลยครับ
ฟันเด็ก
เกมนี้เป็นเกมแดกผ้าพันแผลและเพิ่มเลือด
เดี๋ยวถ้าเป็นแผลเพิ่มเลือด
เราแต่อย่าลืมว่าเกมนี้มีอัตราการหิวด้วยนะครับ
ใส่พักแล้วเขาไม่เห็น
นั่น ว่าแล้วเป็นพิษแน่เลย
ติดพิษสะอึกครับ
ผมโดนมีเดียมหลัง
ขี้กาก
เออจะ
ว่าต้องเปิดไฟฉายวิ่งเลย ตอนนี้ไม่ตีเราอ่ะ
ไม่ตีไม่ตีแต่เมื่อกี้ผมตีมัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ขุดไปได้เลยครับแถมขโมยทอดได้2อันด้วยครับ
เอาไปอันเดียว
2อันเลย
เอาไปอันเดียวพอ
2อันเลย
อนุรักษ์ไว้
ไว้ทำไมวะ
ผมว่าจะต้องมีคนอยู่
ขุดอะไรเนี่ย
โคครับ
โคนี่หนาวด้วยเหรอ
ใช่ใช่หนาวหนาว หนาวอยู่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
โคนี่มันคล้ายๆโอริโอไหมอ่ะ เออ เล่นเองครับเองนะ
เครียดกับมึงมากไป
อันนั้นอะไร
เออทองแดงอะ copper
เห็นเป็นลิปมันหรือยังไง
น่าจะมาทาปากสักทีสองทีเนี่ย
เอ้ยโทษ
ตีมันทำไม
เนี่ยถ้าอย่าง จานถือไปก่อน
บาร์นี่ไดโนเสาร์
บาร์นี่ไดโนเสาร์ของเราที่เราเฝ้าคอยต้องเอ๊ะอะไรวะ
ร้องมั่วเลย บาร์นี่ไดโนเสาร์ที่เราเฝ้าคอยและเราต้องการ
อ้าวครบรอบแล้วนะฮะ
ฆ่ามันเลย ลุยมัน เดี๋ยวเกียร์ละเกียร์ละ ที่มันจะยิงไม่ได้
ได้มันยิงไม่ได้จริงเข้ามา
เห็นไหมมันยังไม่ยุ่งเลยเห็นไหม
แมงมุมวายตัวนั้นฉันเห็นมันนอนอยู่หลังคา
โคตรเกลียน
แล้วไปไงอ่ะ
โคตรเกลียน
<laughs> สวัสดีพวก
ไม่ถึง
มันจะฆ่าผมไหม
ข้ามมาจากข้างบน
เชียร์มันฆ่าผมกันเลย
คุณต้องวางดินแบบกดชิปวางอันเดียว
เฮ้ยแม่งทิมแม่งทิม โอ้ยโอ้ย เตียงฉัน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 
ระวังเตียงไม่ต้องไปตรงนั้น ตายแน่นอนอย่างนี้
เตียงฉัน เตียงฉัน
ดีที่เปิดดินคุมทัน
ลาก่อนเพื่อน ฉันกลับไปเอาฉันกลับไปเอา
มุดดินเลยเหรอ
ต้องไปเอาเตียงก่อน
บ้าน
เดี๋ยวมันไอสองตัวข้างบนนั่นน่ะ
คุณวางดินคุมมันไม่หมดอ่ะ คุณต้องคุมดีๆจะคุมอ่ะเอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
มันวิ่งไปนู่นแล้วมั้ง
มันตายไปแล้ว
มันโดนมอเตอร์ตายไปแล้ว
เออ
กิน
แล้วไปไง
ไอ้นั่นก่อน
ลงไปนอนข้างล่างดีกว่าไหม
มีของตกปะ ไม่มีของตก
ปิดแม่ง
นี่แหละบ้านของผม
น่าเกลียดไปปะ คนดูเขาคงรู้สึกดีนะที่แบบ
<laughs>
โอ้นั่นมันเล่น Starbound แบบบ้าน โอ้โห
บ้านในดินเลยนะเว้ย
เขาบอกว่าอยู่ใต้ดินมันจะอากาศเย็น
เลยอากาศมันจะเย็นสบายไงแม่งไม่รู้เอาอันไหนหายใจเนี่ย
นั่นน่ะ
ถ้าเกิดผมลุยในนั้นอีกทีอ่ะคุณคิดว่าผมจะผ่านไหมครับ
ผ่านครับถ้าคุณวางจังหวะดีๆนะผมว่าเกมนี้ต่อให้ชุดกากขนาดไหนถ้าจังหวะดีๆก็ฆ่าศัตรูได้ครับ
จริงอ่ะแต่อีกฝ่ายมันมีปืนเลยนะ
ก็ต้องรีบเข้าไปเผด็จศึกมันสิครับ
ลองเอาเตียงนอนหน้าประตูมันยิงไหม
โอ้โอ้
เอา headshot
ส้นตีน มามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาทิมกูมึงเข้ามาทิมกูมึงเข้ามาทิมกูเลย โอ้ย
โอ้โหฟันไม่เข้าเลยวะ
เฮ้ยเกมโอ้ย
โอ้สเต็ปเทพอ่ะ
แอะจะยิงกูเหรอ อย่าได้คิดได้ฝันโอ้ยเหี้ยเจ็บ มันเจ็บรู้ไหมมันเจ็บรู้ไหมมันเจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้ไหม
อันนี้แค่คนใช่ไหม
มันเจ็บรู้ไหม
เข้า
มันเจ็บรู้ไหม
สู้ดิ
เห็นไหมโอ้ จะ
นี่ไงบ้านผมโหยผมอุตส่าห์สร้างอลังการเลยเนี่ย
นอน
ไปหาของจากไหน
<laughs>
นอน
เพิ่งหาของตอนไหน
เมื่อกี้ไง
กูจำได้ว่าในดาวนี้มีแต่ต้นไม้นะ
<laughs> นี่ไงโหในบ้านผมเนี่ย แม่งถ้า drop
เข้าไปรื้อโต๊ะมันดูเผื่อเราจะได้ของ
ตรงนี้จะไม่ว่าเลย
จะดรอปหนังสือ
หนังสือไว้เรียนนะผมรู้สึกว่า ข้างในนั้นมันอันตรายจัง เรียนหนังสือแป๊บนะฮะ
New Code No อะไรวะรู้โค้ดใหม่อะไรวะ
เอาไว้คาบของ แม่งมีปืนอีกแล้ว โอ้ กูเจ็บ
ปืนผ่านลำ
กูเจ็บเลยกูเจ็บเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สัตว์
โดนด้วยเหรอ
ไม่รู้อะลองเลย
ไม่โดนเราคนอื่น ไม่อื่นไม่โดนไม่อยากอะไรวะ
เข้ามาหากูดิ
มันเห็นนะ
จริงๆเข้ามาหากู ไม่ชอบ จริงๆเข้ามาหากู จริงๆเข้ามาหา เข้ามาหากูจริงๆมึงมา มึงมากูนั่งรอได้ไหม
นอนรอเลยพี่
มันไม่มาหรอกอย่างเงี้ย
นอนรอ
โอ้ยพวกกาก จริงๆมาหากู
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
มาหากูดิ มาหากูดิไปแล้วแม่งงอนแม่งไม่ยอมมาหากู
เอาแล้วพี่ไปไงอ่ะ
กลับบ้าน
นึกว่าจะข้ามหลังคาไป
รู้สึกฉันจะหิวนะฮะ โอ้หลังคาสูงขนาดนั้นคงไม่ไปหรอก
ยังไงเขามีปืนเรามีธนู
<laughs> สู้ได้ไหมเนี่ย มีการแบ่งเบา
รู้ได้อย่างไร
Iron bar
โอ้ย
เตาผิงมันหายไปไหนอะ
โอ้ย
เตาเผามั้ง
เออที่มันเอาไว้ เผาของต่างๆ
นั่นนะ
นี่ฮะ
ใช่
เตาแคมป์ไฟ
นี่บ้านคุณเนี่ย
บ้าน
ก็จำลองนะ แค่นี้เราก็จะไม่ขาดร้อนแล้ว
นี่มันทฤษฎี Minecraft เนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้ครับคุณต้องใช้แคมป์ไฟในการเผา
ช่างเรื่องมาก นี่ละลั่น
วางแคมป์ไฟไม่บนโต๊ะเลยครับ
ซึ่งแม่งไม่ไหม้
อย่างนี้เลย
แล้วก็จะปลดล็อก achievement นะ Achievement โลก จริงคุณต้องคราฟอีกอันหนึ่ง
แต่คือผมจะบอกว่า ได้เวลากลับแล้วสิ บ๊ายบาย เจอกันใหม่
Silver copper ขาด copper
เราไม่เดินลงไปส่งเราเลยเราก็เดินคนเดียวเราก็กลัวนะ
เดี๋ยวสิ ไม่ยังไม่รีบ
ลงกันเถอะ
โอ้ยเดี๋ยว
ไอรอนบาร์
อีกสี่อัน
แล้ววันนี้ไว้เท่านี้ก่อนเลย
โอเคครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย